มีแม่ๆถามกันเข้ามาเยอะเลยนะคะว่า Attitude mom รุ่น Sleep Well เนี่ยที่ว่านอนปั๊มเนี่ยมันดียังไงนะคะ ซึ่งส่วนตัวเนี่ยพอขวัญเห็นว่า Attitude mom เนี่ยเขาปรับวัฒนาการการปั๊มนมแบบใหม่ก็คือสามารถนอนปั๊มนมได้เนี่ยขวัญก็เลยแบบรีบกดสั่งมาเลยค่ะนี่ มาเป็นกล่องแบบนี้เลย แล้วก็ได้ลองใช้ไปแล้วด้วยเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะคะว่าแตกต่างจากเครื่องปั๊มนมอื่นยังไงบ้างค่ะ
หนึ่ง
อ่ะมาดูตัวเครื่องก่อนเลยค่ะนี่น้องเป็นเครื่องปั๊มนมแบบไร้สายนะคะ ดีไซน์แบบสวยงามมากๆ และน้ำหนักเพียงแค่ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม กรัมเท่านั้นค่ะ แล้วน้องมาพร้อมนวัตกรรม sleep pump คือเราสามารถนี่ใส่เข้าไปแบบนี้ใช่ปะแล้วก็นอนปั๊มเอนตัวได้แบบ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเลย เป็นเอกสิทธิ์เฉพาะนะคะของทาง Attitude mom เลย ซึ่งการใช้งานของเขานะคะจะมีด้วยกันทั้งหมด สี่ โหมดค่ะ หนึ่งเลยก็คือโหมดกระตุ้น massage mode นะคะเป็นการนวด เสร็จปุ๊บนะคะก็จะเป็นโหมดดูด พอดูดเสร็จนะคะก็จะเป็นแบบ two in one ก็ทั้งดูดทั้งกระตุ้นไปในทางเดียวกันนะคะ และท้ายสุดนะคะอีกหนึ่งโหมดก็จะเป็นโหมดในเรื่องของการทำให้แบบเกลี้ยงเต้า แล้วจะบอกว่าตัวเครื่องนะคะ ดูดนุ่มดูดลึกเคลียร์เต้าได้แบบเบาเกลี้ยงเลย สามารถปรับการทำงานนะคะ ได้สูงสุดถึง เก้า ระดับในทุกๆโหมดการทำงานเลยนะคะ ปั๊มสูงสุดได้ถึง สามสิบ นาที ส่วนตัวนะคะขวัญนะชอบโหมด two in one มากๆ เพราะมันใช้งานง่าย มันทั้งนวดแล้วก็ทั้งดูดไปในตัวใช่ปะแล้วมอเตอร์ของเขาอ่ะเป็นแบบ Double Micro Air Pump ทู นะคะ มอเตอร์จะตัวเล็กที่สุดพัฒนามาเพื่อการนอนปั๊มแบบประสิทธิภาพการดูดที่นุ่ม แล้วก็ใกล้เคียงกับทารกแบบไม่มีสะดุดนะคะ ด้วยแบตเตอรี่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย มิลลิแอมป์เนาะก็ใช้งานได้ประมาณ สามถึงสี่ รอบ อีกหนึ่งคำถามที่คุณแม่ถามเข้ามาเยอะมากเลยนะคะว่ามันนอนปั๊มได้จริงๆหรอ มันไม่หกหรอ มันเอนได้จริงๆหรอ อะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยววันนี้นะคะขวัญจะมา test มาลองปั๊มให้ดูกันแบบสุดพิเศษไปเลยค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ ก็ให้คุณแม่เนี่ยเตรียมชุดชั้นในที่มีขนาดแบบไม่แน่นเกินไปแล้วก็ไม่หลวมเกินไปนะคะ ส่วนตัวเนี่ยขวัญใช้ของ Attitude mom เพราะขวัญว่ามันรัดตัวกรวยได้แบบโอเคกว่าเนาะเราก็ใส่เข้าไปด้านในแล้วก็เลือกขนาดกรวยปั๊มนะคะ มันจะมีมาให้ในกล่องเลย วัดขนาดให้ดีว่าจุกของเราเนี่ยขนาดเท่าไหร่เนาะแล้วก็เลือกให้สมควรแล้วก็นั่งตัวตรง แล้วก็ยัดเครื่องนะคะ เข้าไปด้านในใต้ชุดชั้นใน แล้วก็ปรับเครื่องจากนั้นก็เอนลงนอนได้เลย จะนอนเอนหลังนะคะ หรือจะตะแคงข้างก็คือได้หมดเลยเนาะ ก็ประมาณนี้ค่ะทุกคนค่ะ การปั๊มนมเนี่ยแบบนอนไม่ต้องเกร็งนะ ก็ทำตัวแบบสบายๆไปเลย คือขวัญว่ามันค่อนข้างตอบโจทย์เลยสำหรับคุณแม่ที่แบบเลี้ยงลูกมาทั้งวัน แล้วแบบต้องมานั่งปั๊มนมอีกหลังขดหลังแข็งอ่ะ ก็คืออันนี้ไม่ต้องนะคะ มันสามารถใช้แบบพกพาไปข้างนอกก็ได้เพราะมันไร้สายเนาะ เราก็ใส่เข้าไปเราก็แบบอ่ะมีเวลาเอนหลังนอนนิดนึงอะไรใดๆนะคะ ก็เหมาะมากๆกับคุณแม่ยุคสมัยนี้เลยค่ะ Attitude mom ทำออกมาแบบสุดยอดจริงๆเนาะ ก็สำหรับคุณแม่คนไหนที่สนใจนะคะ ก็ไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ผ่านทาง Attitude mom เลยนะคะ
เอาเลย มาดิ